สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ วันนี้เราหยิบเนื้อหาธรรมเทศนาของพระอาจารย์จำรัสประภัสโรมาคุยกัน คือเราจะมาสำรวจแนวคิดสำคัญสำคัญอย่างเช่นการปล่อยวาง เรื่องของกรรม แล้วก็หนทางสู่ความสงบในใจ เรามาดูกันครับว่าคำสอนเหล่านี้มันจะเชื่อมโยงกับชีวิตเรา หรือว่าความทุกข์ที่เราเจอกันทุกวันได้ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจมากที่เราจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญนะคะ เพื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคำสอนเหล่านี้เอาไปใช้ได้จริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเข้าใจยากอะไร
ครับผมเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย การปล่อยวาง อันนี้พระอาจารย์ท่านพูดถึงบ่อยมากเลยนะครับ แล้วท่านก็เชื่อมกับคำว่า อุปทานจิต คือจิตที่มันยึดมั่นถือมั่น ผมว่ามันน่าจะลึกกว่าแค่เราบอกตัวเองว่าเอออย่าคิดมากอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ยึดไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ หรือสิ่งที่เรารับรู้ ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอเรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบอะไรขึ้นมาเนี่ย ใจมันก็จะวิ่งเข้าไปยึดทันทีเลย พระอาจารย์ท่านเน้นว่าการปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แต่คือการรู้ทันความรู้สึกนั้น รู้ทันแล้วก็ไม่ไปปรุงแต่งต่อ แบบว่าไม่สร้างเรื่องราวต่อยอดจากความรู้สึกนั้นนะคะ อันนี้แหละค่ะ คือการดับที่ต้นเหตุของทุกข์เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือรู้ทันแล้วก็ไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่ใช่การไปกดมันไว้แบบนั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องกรรมกันบ้าง พระอาจารย์ท่านยกตัวอย่างได้ เห็นภาพชัดมากเลยครับ อย่างเรื่องพระที่เอาเงินบริจาคที่ญาติโยมเขาตั้งใจถวายมาทำบุญ แต่กลับเอาไปใช้ผิดประเภท อย่างเอาไปเล่นการพนัน
ใช่ค่ะ ตัวอย่างนั้นนี่ชัดเจนมาก ๆ เลย สะท้อนหลักการเรื่องกรรม หรือผลของการกระทำได้ตรงไปตรงมามากค่ะ คือการกระทำเนี่ยไม่ว่าดีหรือร้ายมันย่อมส่งผลกลับมาเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว อันเนี้ยที่เรียกว่าวิบากกรรมนะคะ ผลที่จะตามมาจากการกระทำของเราเอง การใช้ศรัทธาของคนอื่นไปในทางที่ผิด หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการชักชวนพระไปในทางที่ไม่เหมาะไม่ควร เช่นบางทีคนไม่รู้ไปถวายเหล้าเบียร์ให้ท่านตอนบิณฑบาตอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสร้างเหตุไม่ดีแล้วค่ะ
โห ฟังดูแล้วการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย มันก็ส่งผลได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเงินบริจาคนี่ มันสะท้อนถึงความไม่เคารพเจตนาของผู้ให้จริง ๆ ครับ น่าคิดมาก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้จำกัดแค่การกระทำใหญ่ ๆ นะคะ พระอาจารย์ท่านยังชี้ให้เห็นอีกว่า แม้แต่แค่การรับรู้ทางตาเฉยๆ อย่างการเห็นรูปสวยๆ งามๆ เนี่ย ถ้าเราขาดสติคือไม่รู้เท่าทันความรู้สึกชอบใจพอใจที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกิเลสตัณหาได้ และมันก็จะนำไปสู่การกระทำทางความคิดคือมโนกรรมก่อน แล้วก็อาจจะลามไปถึงคำพูดวจีกรรม หรือการกระทำทางกายกายกรรมที่มันผิดศีลธรรม สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองให้คนอื่นได้เป็นวงจรไปเลยค่ะ
ครับ เข้าใจเลยครับว่าเป็นวงจรที่เชื่อมโยงกันจริงๆพอเราเข้าใจแล้วว่าความยึดติดการกระทำต่างๆ มันนำไปสู่ทุกข์แล้วก็วิบากกรรมได้ยังไงคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะนำทางชีวิตเราให้พ้นจากวังวนนี้ได้ยังไง พระอาจารย์ท่านมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนไหมครับ
ท่านเน้นมากเลยค่ะ เรื่องการลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการมีสติรู้ลมหายใจเข้าออก ท่านถึงกับเรียกลมหายใจของเราเนี่ยแหละค่ะว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เลยทีเดียว เพราะลมหายใจเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาจริง ๆ เป็นเครื่องมือฝึกจิตให้สงบที่ดีที่สุดเลยค่ะ พอจิตเราสงบไม่ฟุ้งซ่านนะคะ มันก็จะเกิดปัญญา คือเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ใช่ตัวตนอะไรที่เราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นเลย
อ๋อ การพึ่งลมหายใจนี่เองเป็นการฝึกพึ่งตนเองจริง ๆ ไม่ต้องไปยึดติดกับครูบาอาจารย์ หรือวัตถุอะไรข้างนอกเลยนะครับ แต่ว่าการรู้ลมหายใจนี่ฟังดูเหมือนง่าย แต่การทำให้มันต่อเนื่องจริง ๆ นี่คงต้องใช้ความเพียรน่าดูเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ต้องอาศัยการฝึกฝนที่สม่ำเสมอเลยค่ะ นอกจากเรื่องลมหายใจแล้วนะคะ พระอาจารย์ยังเน้นอีกเรื่องคือ การสำรวมกายวาจาใจ ก็คือการระมัดระวังการกระทำคำพูดแล้วก็ความคิดของเรา โดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์ หรือว่ากำลังฟังธรรมอยู่นะคะ
แล้วการสำรวมนี่มันสำคัญยังไงกับการรับประโยชน์จากการฟังธรรมเหรอครับ
สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าการสำรวมเนี่ยก็คือการที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่พูดแทรก ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น หรือว่าไม่เอาความคิดความเชื่อเดิมๆของเราไปตัดสินสิ่งที่กำลังได้ยิน มันเปรียบเหมือนกับการที่เราเปิดภาชนะใจของเราให้ว่างๆนะคะ เพื่อจะได้รับธรรมะหรือพรที่ครูบาอาจารย์ท่านมอบให้ได้อย่างเต็มที่ ถ้าใจเรายังวุ่นวายอยู่กับการคุยกัน หรือคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ มันก็เหมือนเราปิดกั้นตัวเองไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่นะคะ
งั้นก็สรุปได้ว่า หัวใจสำคัญเลยก็คือการรู้เท่าทันความยึดติดในใจเรา ที่เรียกว่าอุปทานจิตใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าใจกลไกของกรรมว่าทุกการกระทำมันมีผลตามมาเสมอ และที่สำคัญคือต้องลงมือปฏิบัติด้วยการฝึกสติ โดยเฉพาะการอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ต้องสำรวมกายวาจาใจด้วย ทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสงบภายในได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินทางภายในที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจแล้วก็การลงมือทำจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นเปรียบเทียบหนึ่งนะคะ ที่พระอาจารย์ท่านทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมาก ชวนให้เราคิดต่อ ท่านเปรียบว่าพอเราปฏิบัติไปจนกิเลสในใจมันดับไปแล้วสิ้นไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับต้นกล้วย ที่พอออกเครือให้ผลแล้ว ต้นแม่มันก็หมดหน้าที่แล้วมันก็ตายไป หรือเหมือนต้นลานที่พอออกดอกออกผลแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้ว มันก็ตายเหมือนกัน
อือหือหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงภายในเพื่อจะดับทุกข์เนี่ยมันอาจจะต้องผ่านกระบวนการที่เหมือนกับความตายของตัวตนเก่าๆหรือกิเลสเก่าๆของเราเพื่อจะเปิดทางให้สภาวะใหม่ที่ดีกว่าคือความสงบแล้วก็ปัญญาได้เกิดขึ้นมาแทนที่แบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นมุมมองที่น่าครุ่นคิดต่อนะคะว่า บางทีการสิ้นสุดของสิ่งเก่าๆ ที่เราเคยยึดถือเอาไว้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเสมอไป แต่อาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่สิ่งใหม่ที่มันแท้จริงกว่า แล้วก็เป็นสุขกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะ